สวัสดีครับ พบกับ Suraded Channel นะครับ วันนี้ ก็อย่างที่ว่านะครับ เราจะอันนี้ก็เป็นการประกอบกรวย อี พี ที่สองนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่หนึ่ง ได้สร้าง pattern ไว้ว่าเราเย็บกรวยจีบอย่างไรแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาประกอบนะครับว่า กรวยสำเร็จนะฮะในลักษณะ ที่เตรียมไว้เป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่ว่าอันนี้ก็คือเราจะเสียบ ลูกบายศรีที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ส่วนลูกบายศรีก็จะมีคลิปวิดีโอ ที่ได้สาธิตวิธีพับให้แล้วนะครับ เราก็จะเสียบลูกบายศรีนี้ไปรอบๆกรวยนะครับ ก็จะเสียบไปเรื่อยๆโดยยึดกับ กะกับฐานนะครับจนรอบนะครับ ก็จะได้ดังดังดังคลิปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะ ตัดปลายของลูกบายศรีออกนะครับที่มันเลยเลยขอบของกรวยออกมานะครับปลายแหลมเราก็จะเล็มหรือตัดออกนะครับ อันนี้ก็เป็นกรวยแบบ กรวยจีบนะครับที่แต่งฐานด้วยลูกบายศรีอย่างที่ว่าลักษณะของกรวยก็มีหลายรูปแบบนะครับที่เราสามารถประยุกต์ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็จะรัดฐานด้วยสายรัดที่ได้เตรียมไว้นะครับส่วนคลิปสายรัดนี่ก็ ต้องขอบคุณผู้ติดตามนะครับยอดผู้ติดตามเพิ่มแล้วก็ยอดวิวเพิ่มนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ สามารถนำไปใช้ในงานบายศรีงานใบตองได้หลากหลายนะครับก็ นั่นก็จะเป็นวิธีประกอบทำให้เป็นวงกลมนะครับต่อสายรัดให้เป็นวงกลมอย่างไรนะครับ แล้วก็จะตัดหัวแล้วก็ดึงไส้ออก ดึงไส้ <laughs> ดึงเศษใบตองออกนะครับ ที่อยู่ให้ให้เป็นรู แล้วก็จะตัดไปอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เขาสวมสวมเข้าด้วยกันได้นะครับ ก็จะสวมเข้าไปนะครับ ก็ยากนิดนึงเมื่อดึงเศษออกไม่หมดนะครับ เราก็จะ สวมเข้าไปนะครับเพื่อที่ให้เขาเป็นวงนะครับนี่ก็คือวิธีประกอบ ประกอบสายรัดหรือการทำต่อให้เป็นวงเส้นวงกลมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาแม็ก แม็กเย็บนะครับ ก็จะได้เป็นสายรัดเส้นวงกลม แล้วก็สวมเข้าไปกับ ฐานกรวยนะครับฐานกรวย ก็จัดให้ ได้ ทรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ต่อฐานข้างบนนะครับทำเป็นกรวยบนใบตองธรรมดานะครับ อย่างที่ว่านะฮะ อี พี หนึ่งถ้าใครได้ติดตามหรือเข้าไปชมนะครับก็จะ สอนวิธีทำตั้งแต่จีบกรวยใบตองจนถึงยอดนะครับส่วน อี พี นี้ก็คือเป็นการประกอบให้ดูนะครับ อย่างที่ว่าลักษณะของกรวยจีบใบตองก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพื้นฐานหรือ หรือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่ ท่านผู้ชมนะครับทำไปต่อยอดได้นะครับตกแต่งได้อย่างที่ว่างานใบตองก็มันไม่ได้ฟิกตายตัว เราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับส่วนชั้นที่สองนะครับทำเป็นพับเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมสองชั้นนะครับ ติดข้างบน นะครับตกแต่ง นะหรือจะทำเป็นลูกใบสีทั้งสองชั้นก็ได้นะครับเราสามารถตกแต่งหรือการออกแบบดีไซน์ของแต่ละคนได้นะครับ นี่ก็จะเป็น เย็บสามเหลี่ยมนะครับคลิปเย็บสามเหลี่ยมก็ได้สาธิตให้แล้วให้ดูให้แล้ว นะครับดู ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับบางครั้งการสื่อสารการพูดอาจจะ ไม่ค่อยชัดหรือ ภาษาเรียบเรียงคำไม่ถูกต้องก็ ต้องกราบขออภัยนะครับ แล้วก็จะติดสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะที่ติดตามผลงานนะครับ ก็ฝาก ผลงานช่อง Suraded Channel นะครับแล้วก็สามารถนำไปเผยแพร่ นะครับหรือลอกเลียนแบบได้นะครับ ที่ว่างานใบตองเราสามารถ ทำหรือเป็นตัวอย่างเอาไว้ต่อยอดนะสำหรับ กลวย นะครับสำหรับเด็ก ที่กำลังฝึกนะครับมัธยมอาชีวศึกษาต่างๆที่ อยู่ในสาย สาขางานใบตองหรือการค้ากรรมมาโรงแรมที่ต้องมีการทำสิ่งประดิษฐ์พวกนี้นะครับก็สามารถนำไป ใช้ประโยชน์นะครับนำไป ต่อยอดเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับนี่ก็เป็นเริ่มต้นนะครับของการ ทำกลวยจีบนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับแล้วก็ เข้ามาชมนะครับเป็นกำลังใจให้ในการสร้างผลงานเกี่ยวกับงานใบตองนะครับ อันนี้ก็เป็นเราก็จะติดสลับสลับวางกันนะครับสลับวางกัน ช่องไฟนะครับเป็นเป็นสองชั้นนะครับเป็นสองชั้น ก็คือทำสามเหลี่ยมสองชั้นคู่กันนะครับแล้วก็ติดสลับคู่ นะครับ แล้วก็จะรัดด้วยสายรัดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ ชั้นที่สองนะครับของกรวย เราก็ติดให้เรียบร้อยนะครับโดยตะปู สองฝั่งนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนะครับโดยการ ใช้สายรัดรัดฐานนะครับรัดข้อ ชั้นที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับการประกอบก็คือตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ดึง เศษใบตองข้างในออกเพื่อที่ให้เขาเป็นรูแล้วก็ ดันเข้าไป นะครับดันเข้าไปเพื่อที่จะ ให้เขาประกบกันเป็นเส้นวงนะครับเก็บรายละเอียด นะครับสวมเข้าไป นะครับ นะครับ แล้วก็ตะปูยึดเอาตะปูเสียบ ตรงที่เป็นช่วงต่อนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เขาหลุดนะครับนี่ก็จะเป็น นะครับการทำกรวยจีบนะครับเป็นพื้นฐานนะครับแต่นี่ว่าใครสามารถต่อยอดเพิ่มเติมได้ นะครับจะเอาในลักษณะอย่างแบบไหนก็สามารถเพิ่มเติมต่อยอดได้นี่ก็เป็นพื้นฐานแบบกรวยจีบธรรมดา นะครับก็ สร้างสรรค์ผลงานก็สวยงามนะครับสวยงาม ผู้ใดท่านใดสนใจชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์นะครับฝากผลงานด้วยนะครับสวัสดีครับ